ปัญหากระเปาะแก้มเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่แก้ไม่จบสักที คลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังครับว่ากระเปาะแก้มเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร และจะแก้ยังไงให้มันจบครับ จริง ๆ แล้วสาเหตุของการเกิดกระเปาะแก้มไม่ได้เกิดจากผิวหนังที่มันห้อยย้อยมาเพียงอย่างเดียวนะฮะแต่เกิดจากสาเหตุสำคัญ สาม อย่างครับ อันแรกเลยด้านนอกที่สุดคือผิวหนังที่ห้อยลงมา สาเหตุที่ สอง ก็คือกล้ามเนื้อใบหน้าหย่อนคล้อยตามอายุ และสาเหตุที่ สาม คือไขมันกระพุ้งแก้มบริเวณแก้มมีขนาดใหญ่ครับ ซึ่งสาเหตุแรกและสาเหตุที่ สอง ก็คือผิวหนังและกล้ามเนื้อที่หย่อนคล้อยตามอายุของเรา ถ้าเราเป็นน้อยๆ อาจจะรักษาโดยการยกกระชับด้วยการใช้เลเซอร์ได้ แต่ถ้ามันห้อยเยอะแล้ว อาจจะต้องชิปหรือเปลี่ยนไปทำหัตถการจำพวกการดึงหน้าครับสำหรับสาเหตุที่ สาม ไขมันกระพุ้งแก้มที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก้อนไขมันนี้มีน้ำหนักครับมันจะเป็นเหมือนตัวเร่งทำให้แก้มของเราห้อยย้อยลงมาเป็นกระเปาะเร็วขึ้นและมากกว่าปกติครับ การแก้ปัญหาที่ตรงจุดสำหรับสาเหตุนี้ก็คือการตัดไขมันกระพุ้งแก้มนำไขมันก้อนนี้ออกไป แต่ที่สำคัญหลังจากนำไขมันออกไปแล้ว ต้องเย็บกระชับกล้ามเนื้อแก้มด้วยครับ เพื่อที่จะทำให้กระเปาะแก้มหายไปได้สำหรับท่านที่อายุเยอะแล้วมีปัญหากระเปาะแก้มร่วมด้วย ก็อาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มร่วมกับการดึงหน้าครับ โดยแนะนำให้ตัดไขมันกระพุ้งแก้มก่อน แล้วค่อยไปดึงหน้า ผลลัพธ์ที่ได้ถึงจะตึงกระชับแบบที่ไม่มีกระเปาะแก้มครับสำหรับท่านไหนที่จะไปดึงหน้าโดยที่ยังไม่ได้จัดการกับก้อนไขมันกระพุ้งแก้มนะครับ หลังทำอาจจะมีปัญหากระเปาะแก้มหลงเหลืออยู่ได้ครับ